สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mentor Gym Athletic School นะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นท่า crunch นะครับ วิธีการเล่นท่านี้นะครับ ให้เราจินตนาการตัวเองว่า เป็นกุ้งนะครับ ให้เราพยายามม้วนม้วนตัว ม้วนตัว ศอกพยายามม้วนเข้าหาเข่านะครับ ผมจะสาธิตให้ดู พยายามให้ตัวเราม้วน ตอนที่เราเล่นเราเราจะไม่ใช้แขน เราจะไม่ใช้แขนดึงลงมานะครับ เราพยายามเกร็งท้องและใช้ท้องดึงลงมา ควรเลือกน้ำหนักที่ ไม่หนักเกินไปนะครับ ให้เรา control ได้ครับ